สบายดีสบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุทุกคนเนาะพี่น้องโอ้เบิ่งสภาพอากาศมันดู ก่อนแม่พี่น้องทั้งผาคือพ้นสีตกนี่เนาะนะเป็นโงนเป็นโงนมา วันนี้พาพี่น้องออกทงคือเก่าเนาะบ่ได้มาดำนาเนาะสิมาหาหล่อสอนก็มากับทีมงานเฮาเนาะอืม ข้างหลัง <laughs> นี่เนาะมาทางหน้าสุเพิ่นแล้วสุเพิ่น มาเบิ่งไว้สุเพิ่นเบิ่งคือสิว่าสิมีลูกคู่อ่างนะพี่น้องก็เลยพามาสอนเนาะพาสแลมาเฮ็ดคลิปก็เลยมาเนาะสุเพิ่น คือพ้นสิตกห้ำหัวเด้อเด้อเบิ่งนะพี่น้อง ทางนี้ก็จะก็ดำหน้าไปน้ำเลยเนาะเนี่ยข้างหลังนี่ นี่มันมีน้ำนะพี่น้องมันเป็นแบบน้ำอังตลอดนะ ก็เจ้าก็เลยดำหน้าได้ดำไปน้ำนอนได้กะไว้ทางนี้ทางหน้าแสลนเป็นหน้านู่นเนาะ มันก็น้ำมันบ่ ค่อยมี มันเป็นหน้านู่นถ้าพ้นตกว่าแห้งน้ำไปหงนะพี่น้องหน้าแสลนนะ จนทางนี้ก็เจ้าดำจนสิแล้วเบิด ทางนั้นทางก็ได้กะ ไปพี่น้อง ถ้าลุ้นน้ำกันเนาะแสลนสิมาสอนกับทีมงานเนาะ ทางนี้เป็นหน้าคำแหลงเนาะพี่น้องก็จะเอิญ คล้ายๆแบบหน้ารูปแบบมีน้ำมีน้ำอ่างตลอด
แหล่งได้ซื้อ
แหลงแต่แหลงแต่ซื้อได้พี่น้องแต่ว่าน้ำมันมีตลอด นี่หน้าทีมงานเฮาทางนี้เพิ่นมีหน้าทงทางนี้เพิ่นลองส่วนมาสอนเหมือนกันว่ามีลูกบวช
ลองลองลองเบิ่งว่ามันหลายทาง
ทางหน้าสะแหลน่ะน้ำมันบ่ค่อยมีคนไปสอนหลายเนาะมันก็ เบิดไปนำแล้วนี่ก็จะจนดำหน้าแล้วทางนี้ กาก็จนเคี้ยวดูแต่ว่าวิวก็งามเด้อพี่น้อง หน้าพ่อเนี่ยจวนก็เจ้าดำแล้วอะ
น่าจะแว้นนะ
เออ เนี่ยก็เจ้าดำพี่น้อง ป้ามในงูนะพ้นสิตกได้เนี่ยหาก็ค่อยดังมาเถอะละน้อย
มา
ไปพี่น้องไปอยู่ข้างนั้นบ่
มาพี่น้องมา
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
ให้นี่บ่ได้ก็ไปให้ใหม่
บ่ได้ให้นี่ก็ไปให้ใหม่ พอจบนะ งูขึ้นบ่ไปพูด สอนตามห้องขี้ไทยอะพี่ บางสุดเท่ากับกินขาแล้วนะมาสอน
ดีบ่วะ
อย่าบ่
บ่ขึ้นเลย
หรือขึ้นเลย ขึ้นซะก่อน
บ่ได้ไปให้ใหม่
บ่ได้ก็ไปให้ใหม่เนาะ แม่งงามได้ มามาเบิ่งมาสู้มาสู้มากล่องให้น่ะ
มาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่ง
มีด้านหลวงผัวกบ เบิ่งก็อย่าตีเขาส่งกัน เขียจินน่ะ เชื่อเลยเนี่ยหรือหัวกบนะแบบนี้
ใส่ของมัน
นี่พี่น้อง สอนไปให้หน่อยก็เอาเก็บภูมิกันเนาะนี่ลูกหัวกบ
นี่นะ ให้ พอได้เก็บอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
ว่าได้เก็บอยู่
อยู่ใส่บ่ไม่ใส่เพื่อนบ่
ใส่เลยบ่ใส่เลยเนาะ
ฮะ
ใส่เลยเนาะ
เออ
มันสิเน่าอย่าเน่า แม่งงาม
คือแต่ดอกมัน เป็นอย่าง
อันนี้เป็นแม่งงามเนาะพี่น้องบางบาทก็จะเอิ้นแม่งคอถ่านว่าเวลาบีบนะมันอันนี้ <laughs> มันออกมาได้นี่ เมื่ออู้กินกับแสบเนาะ เขาเอิ้นว่าแม่งงามบ่ นี่เนาะ ให้ละน้อย พ้นสิตกห้ามหัวแหละพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี่ก็พ้นตกเนาะ แม่งงามแม่งงาม ไปสอนอีก ไปพี่น้องไปให้ไม่เรื่อยๆเนาะบ่ได้ ให้ละน้อยก็อ้าวสอนโหกัน พักยังจะเอ่ยก็พักไป
ลายเลยไผที่นะ
ไอ้อี ลายนี้ก็ไปอีนะ
อืม เอ้ยเอ้ย
ใช่ ก่อนขี้งัวพอได้นะ <laughs> มึงดู
ใช่สิได้ย้ายถิ่นแล้ว
ใหญ่ทินได้ แม่งงามก็เอาแล้วได้บัดนี้ อืม
นี่น่ะ
แม่งงาม แม่งแม่งเหนียวมันก็จะเออตัวยาวๆแบบนั้น
แม่งตักเตาเนาะพี่น้อง
แม่งตักเต่า
ออกลูกข้างหลัง
<laughs> มีแต่หัวเขียจีน่าเนี่ย หัวเขียจีน่า ก็จะมาสอนก็ได้เอาสอนก็ประมาณว่าถ้าเราหอดตอนมัน เดแม่งอะไรนะแม่งเหนียวมันครบเจ็บเจ็บ ปากมันนะ มันสะ เก็บเอาแม่งงับๆเฮาก็ได้ เห็นหรือตีสอนให้แม่งงับๆละลาย
แม่งงองแงะ
อืมเนี่ย แม่งได้ก็แม่งเขาทานมาเออตะกี้ แม่งแม่งเขาทานแม่งอันเขาอันขมุกขเบือนเอ็นนะบีบอันนั้นมันออก
อ่ะ
ใหญ่บอลพี่น้องวันนี้ลูกขอคบเป็นล้านเป็นตัววันใหญ่ย่ำลงไปลุม ไม้มาไม้กับลูกไปกันหรือไม่กัน แต่ว่าสมัยนี้พวกเราสอนที่ก็ไม่อยู่ ตัวหน้านั่นด้วยสองตัว ตัวหน้ามีอย่างนี้การหน้าแก้มค่ะ ไปพี่น้องอุ้ยต่อ
ลองเบิ่งตัวที่สามเนาะ
ของคุณค่ะ ไม่สอนก็ตอนเด็กไม่เคย แล้วใช่ ตัวให้ยางสาวยางไปมึงดู โง่ขังได้ มึงโง่มาขังก็ได้ จะสอนจนตัวให้หน้าจะก่อน
สอนไล่หอบกันบ่
อ่า
โอ้ไปทำบุญเนาะ
อืมงูไปฝุ่นงูมากคอ มึงซื้อท่อยังกินถอดแล้วน้องก็สอนก็ได้ เมื่อก็จะสอนกันจนขุนละ
อืม เบิ่งเบิ่งฟอร์มซะก่อน นั่นได้บอกหัวมันเลย
มันหลุดมันหลุดให้นี่นะพี่น้อง เอ๊ะพ่อมีเด็กเกียกอยู่ได้ มาสู้มาสู้มีแมงอันนั้นมี
คืออยู่คืออยู่พี่น้องคืออยู่
มีแมงข้าวสารพร้อมนะ เบิ่งเบิ่งคงแมงข้าวสารนี่เบิ่งนี่ แมงข้าวสารนี่ก็จะเอิ้นน่ะบินไปเบิดละ เดี๋ยวลูกหัวกบนะ เดี๋ยวซูมดูมือกล้องให้นะ ลูกหัวกบ ก็จากมาสอนก่อนแล้วเนาะพี่น้องก็มีได้พอได้เก็บซ้ำนี่แล้วเทื่อละน้อยก็เอา นี่ ลูกฮวกกบ ใส่ขี้ป่ะ เอาอยู่กับปูเมื่อไหร่เสร็จต่ำต่อมันไปบ่ละ
เอาแล้วไปแล้วบ่
<laughs> ตอนนี้น้อยนะ
น้อยๆแล้วครับ
อย่ามาตัวอยากใส่ต่ำต่อ ใส่ขี้ไว้พี่น้องเพื่อเมื่อหอมเน่าแล้วเอามาใส่ พระเจ้าก็มาสอนก่อนเลยเนาะหนาจนขุนพี่น้อง คนสอนคู่มือ ปะนะมันยังมีให้เซย ลูกฮวกกบ เอามาอูกิน มุกกิน
นี่คือไปต่อ
อ่ะหอม อูแบบถ้าอูปากก็ได้จ้ะ อืมหัวกบแล้วนี่ค่ะนี่มันหักตัวน้อยเสียงตาได้ยายจ้ะ
อืม อยู่ลงหัวตัวใหญ่เขาบอก
มันสิบ่มีปีงบ่ทางนั้นมักมีปีงนะบ่มีเลยเลย
บ่มี บ่มีบ่มี
<laughs> ตัวกันบ่มีเลยเลย
อย่างเงี้ยบ่มี มากันกันโหดีแถวนี้บ่มี
แหม่มาซูมดูวันนี้นะมาแน่มาแน่นี่แต่ลูกฮวกกบจ้ะ
อ้าวพี่น้อง เฮ็ดกักซากอยู่
<laughs> นี่แต่ลูกฮวกกบแล้วมันหักตัวใหญ่เซอเนี่ยนะ ดู อันเด้ อืม เห็นบ่ นี่ ฮวกกบทั้งนั้นเลยจ้ะนี่ ตอมเข้ามาตอมเข้ามา ป้าเนี่ยพี่น้อง อืมนี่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 เอาขี้เหนียวออกดู พี่น้อง ลูกฮวกกบเอาเก็บขี้เหนียวกันดูให้พี่น้องเบิ่งค่ะรู้จักก่อนขี้งัวขี้ควาย <laughs> ลูกฮวกกบพี่น้อง ป้า เอาของ
เสียหอย
ห้อยนะ มาจุนเก็บใส่บ่เดี๋ยวห้อยนะจุนเก็บมาดู
เป็นยังไงอยู่ให้
จุน มั่วใบอบ
อบบ่อืมคนแดง
อ่ะ
โอ้บ่อยู่เสียมืออบ
บ่สิ
หอยเหลืองก็มีของมันนะนี่บ่แม่นหอยเสื่อม
เสื้ออะไรสิอันใส่มือมาให้เบิ่ง
หอยขี้กระต่าย
เขาเอิ้นว่าลูกฮวกกบเด้อพี่น้อง
เยอะ อืม
ลูกฮวกกบ
แน่นอนมีผู้หนึงนะมักว่าแน่นอน
แน่นอน ฝนเริ่มหยิบแล้วพี่น้อง ฝนเริ่มหยิบละ เปลี่ยนให้ซุเพิ่นลงสอนนำกันเนาะ มากับทีมงานเฮา คือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย มาบ่อาจสิบ่ครบแน่เนาะเพราะว่าบางคนก็ไปเวียกไปการเนาะ เหลือแต่เฮาแหละผู้ที่อยู่เฮ็ดไร่เฮ็ดนา มันก็จะเอารถไถลงมา มาดู ขาลุ่นขาลุ่น ย่อ เอ๊ย่อบอลขาแล้วได้เป็นแยงขาเห็นบ่เป็นปอง
ใช่บ่ได้ยังครับ
แน่นเป็นปองโทนิโป
ขึ้นมาหน่อย
เอาขึ้นเท่ากันหน้า
อะไรกบอ่ะ อย่าไปกบ
ใช่ เขียดจีน่า
ปูนะ
ปูปูปู
เอาขึ้นเท่ากันหน้าอย่ากลัวเอาเอายับขึ้น
เอาอีกบ่วะ
ฝนตกเอานั่นมันปิดงามได้คำเอา
โอ้ยจะปูเนียมบ่เอาก็ยัง
เดี๋ยวตัวนี้เพื่อมาตุ๋ยแท้ ปวมแห้งเลย <laughs> ลูกหัวกบ
ห่วย
เมื่อสิเก็บมาโผล่ให้พี่น้องเบิ่ง ตัวนี้ไง นี่ เก็บขี้เหนียวออกก่อนเนาะพี่น้อง
อืมจะพอนจากบ่ได้หลายแหละ
ก็ยังว่าไอ้มันขาด
ทำหาเสียงมา
มันบ่ทัน
พี่น้อง ปลาย่าปลาปลาเค็งเลย ปลาเค็งหน่อยวะ อืม
นี่ปลาก็มีเอาไปเดียวเลยปลาหน่อย
อืมเสียงกระเจ้าเลงรถ ลูกขวบ ลูกหัวกบ
นี่
อืม ทางนั้นไทยหน้าบ่เล็งเลย มีปลาปลาเค็งบ่เนี่ย
อืม
แม่นบ่ปลาเค็ง
ตัวเที่ยงค่ำ
เอามาอูใส่น้ำกันเลยบ่
อืม
ผลหยิบได้ได้ตอนนี้นะ อืมนี่พี่น้อง ใส่ขี้ เก็บ ฝนหยิบเลย เสียงเขียดจีน่าแท้ห้องนะ
มันยังไงอะ
ตอมเข้ามา มีพวกกบพี่น้อง วันละน้อยก็โฮมกันเนาะ เก็บขี้เหนียวมาสลัดเก็บขี้เหนียวกัน อันนี้มีแต่ลูกหัวกบเลยให้เนี่ยมันหักตัวน้อยตัวใหญ่ปนกัน
นี่
อืมเสียงเขียดจีน่าแท้หรอ นี่ อันนี้นะตัวแบบนี้นะเขาเอิ้นว่าลูกลูกหัวเขียดจีน่าเด้อพี่น้องหางมันเป็นแบบนี้ นี่ ลูกหัวกบนะแบบนี้ ลูกหัวเขียดจีน่าหางดำๆ
กบมันจิตตัวตรงๆ
เดี๋ยว
ตัวใหญ่ๆ อืม อันนี้ปลาเค็ง
นี่ลูกกลม
อืม
ปลาเค็ง ปลาเค็งคำ อันนี้ก็คือยามหน้าอยู่นะเขียดจินหน้าหอง
ขอคำยามแรงเนาะพี่น้องเนาะ
ก้อยคำยามแลง
ฟังเสียงกบเสียงเขียดนะจ๊ะ
คืออะไรเด้อะวะก้อยคำยามแลง <laughs> ฟังเสียงกบเสียงเขียดไปนำกันทางพูนก็จะดำหน้าอยู่ลมพู้นพี่น้อง เจ้าทาง เบิ่งสิให้เบิ่งว่า นี่เนาะก็ได้ส่ำนี้มีทั้งหอยมีทั้งปู ครบ สุเพิ่นลงสอนให้นั่นอีกเนาะ เปลี่ยนที่กันสอนผู้ใดเมื่อยก็เปลี่ยนกันสอนเนาะ เอามุมไกลเด้อพี่น้อง อยากบอกพี่น้องว่าหน้าทงนี่นะวิวงามเนาะ ไกลไกลทางบ้านเกษตรเนาะพี่น้องหน้าทาง เขาจะเอิ้นหน้าคำแรงแต่ว่าบ่ได้แล้งเด้อพี่น้องขนาดยามแล้งหน้าบางไฮก็ยังมีน้ำคือเก่าทางนี้น่ะบ่ได้แล้งเนาะ <laughs> บ่แล้งคือทางหน้าสะแหลได้ยามแล้งก็แต่ว่าซื้อหน้าซื่อเนาะก็จะเอิ้นหน้าคำแล้ง นะวิวเบิ่งโงนเมฆ ฝนคือสิตกแห้งนี่บ่พี่น้องแต่ว่าหยิบแยะๆมาวางหนึ่งแล้วก็เริ่มคอยลงแล้ว เมื่อคืนนี่ฝนตกแห้งเติบอยู่เนาะแต่ว่าบ่โดนเนาะพี่น้อง ค่าเดียว ให้เบิ่งวิวทุ่งนายามแลงเนาะ เวลาตอนนี้ก็ประมาณสามโมงแลงเนี่ย นี่ เอาตอมเขาดู โอ้ลูกตัวนี้แฮงตัวใหญ่แล้วนี่นะ
เออมันจะไปแล้วดินะ
นี่
เอาก่อนเอาว่าตอบว่า
ตอมกันเด้อ
เออเขียน
อะไรเขียดจินหน้า
เสือเห็ดเดียวก็สิ
อ่ะลงมาข้างพี่ลงมาค่ะ ย่าลงมาข้างนี้อีกนะเออตอมมาค่ะ
เอาเนื้อออกอ่ะ
บ่จักขี้ยกขี้เหงื่อเก็บขี้ยกขี้เหงื่อออก มันเนี่ยมันจนสิเป็นตัวแล้ว มันมีตีนแล้วนี่มันสิเป็นกบพี่น้อง ก่อนสิเป็นกบมันก็เป็นลูกฮวกลูกอ๊อดมาก่อนนะจุน
สอมแยงอยู่พี่น้องเอ้ย
แย่งขาด วู้ แย่งขาดพี่น้องเอ้ย
มามัดจุกก่อน
แย่งขาดหลายบอล อ่ะ มึงนะ ตัวใหญ่แห้งนี่
มันสิออกละตีนข้างหน้ามันนะ
ใหญ่แห้งนี่จุน มีลูกฮวกเขียดจีน่าพร้อมได้นะ ตัวนี้น้อยแม่นลูกฮวกเขียดจีน่าเนาะพี่น้อง ตัวใหญ่แม่นลูกฮวกกบ มันจะขี้ยกขี้เหงื่อ เก็บใส่ของ
เนี่ยเห็นตัวใหญ่มันเตะไปละ
ลูก
ห้องอย่างเดียว
ไปเลยเนาะ เอาพี่พี่น้องเอาพี่
มาพี่พี่น้อง
พี่น้องพี่น้อง
ไม่ไม่มันจะออกตัวเหี่ยวนะจุน เขียนจุนน่ะ ร้อยแห่งอะไร
มันมันผิดผิดให้แล้วบ่แม่นให้นี่ ต้องให้นั่นแหละ
ข่วย ข่วยน้อย ก็เจ้าผูกไว้เนาะพี่น้องยามนี้เห็นเป็นยามเลี้ยงละผูกมันแม่นมาก พี่น้องสแลสิมาโชว์ผลงาน <laughs> มึงดูค่ะ ลูกขวก บ่มีแต่ลูกขวกนะพี่น้องมีทั้งกระปูทั้งหอย มึงดูค่ะ ลูกขวกนาสิได้ถ้วยหน่อยนึงเนาะเมื่อเอาอันหอยมันจะเก็บมาโฮมกันไว้ อันอบกินนะพี่น้อง กระปูที่มันก็เก็บมาไว้ใส่ตำหมักตอก มึงดูค่ะ รวมมิตรเลยมาสอน แต่ว่าอันลูกขวกกบกับพ่อได้อยู่เนาะพี่น้องได้แบบได้อ๋อแต่ว่าหอยกับกระปูเต็งมันไว้อยู่ทางลมเนาะนี่ สำนีแล้วพี่น้อง มาสอนข้าเดียวเนาะ ก็จะสอนไปก่อนแล้ว เบิ่งสภาพหนาตอนนี้ <sighs> ฮ้อน ฮ้อนแห้งเนาะ ฮ้อนฮ้อน นี่เนาะพี่น้อง พ่ออุมีทั้งกระปูทั้งหอยทั้งลูกขวกกบเนาะพี่น้องฟังไทยเอิ้นลูกออดบ่ลูกลูกอีหยังพี่น้องก็จะเอิ้นอยู่พุ่น บางบ้านก็สิบางบ้านก็สิอาจเอิ้นคือกันเนาะกับบ้านซะแหละ โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สแลสิฝากไว้ส่ำนี้ก่อนไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะสิขอตัวมื้อหานึ่งข้าวนึ่งน้ำก่อนเนาะเพราะว่ามันสิค่ำแล้วเนาะยามมียายปอกไล่งัวเข้ามาสแลเปิดน้ำไว้ให้งัวแล้วล่ะอยู่บ้านมีแต่สิมื้อหานึ่งข้าวนึ่งน้ำเนาะ เมื่อเฮ็ดกินแลงเนาะกับทีมงานเราเนาะได้พออ้อพอแจวอยู่เนาะพี่น้องเนาะก่อนสิไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจสแลเฮ็ดคลิปต่อไปนี้เด้อบ๊ายบายสวัสดี